สวัสดีครับผมนะฮะก็มา รีวิวเจ้า Tank ห้าร้อย กันนะครับ Tank ห้าร้อยเนี่ยก็คือ ค่าย GWM นั่นเองนะฮะเราเป็นแบรนด์แทงเห็นอันนี้ Welcome ป่ะครับ <laughs> Welcome Welcome Light นะครับผมก็คือถ้าจริงๆมันเป็นเซตค่าได้นะครับผมว่าจะให้เข้าใกล้แล้วก็เปิดเลยหรือเปล่านะครับซึ่ง อันนี้แนะนำถ้าเกิดว่าไม่ต้องเดินไปเดินมานะคือบางทีอะผมเดินไปเดินมาระหว่างรถเนี้ยมันก็จะปิดเปิดปิดเปิดอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบดูน่ารำคาญนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมาที่รถแล้วก็เปิดเลยเดี๋ยวลองดูนะ ไม้รถก็เปิดเลยมันก็จะแบบว่าสะดวกนะครับเนี่ยรถปลดแล้วได้ยินเสียงป่ะครับ บันไดก็เปิดนะครับเสร็จปุ๊บถ้าเราห่างเจ้าตัวรถครับ เดี๋ยวเราเดินห่างตัวรถกันนะ เห็นปะนี่ก็ล็อกนะครับแต่สามารถ ล็อกได้แบบเสียงก็ได้นะครับล็อกได้แบบไฟแต่ผมมาล็อกได้ผมทำเป็นล็อกแบบไฟเพราะว่าแบบเสียงดังมากมันแบบแป้นเงี้ยดังเว่อร์ๆเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับช่องจอดนะครับต้องบอกว่าก็นิดนึงนะก็รถมันคันใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ย ก็ กล้องสามร้อยหกสิบองศาช่วยได้นะครับอันนี้คือ ผมว่าผมผมสุดของผมแล้วอะจริงๆมันก็ได้อีกนิดนึงนะครับ แต่ก็คือก็ก็ยังพอลงได้ครับผมยังยังยังลงได้หรือว่าก็หานิดนึงถ้าช่องจอดนะครับ ก็แลกกับรถคันใหญ่ๆนะครับของเรานะฮะ อืมส่วนตัวนะครับก็จะชอบนะครับสีนี้นะสีเทาเลยนะครับล้อให้มายี่สิบเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้คุณแม่นะคุณแม่ทักบอกว่าโอ้นี่รถมันแต่งมาให้หมดเลยนี่แต่งมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ เนี่ยเมื่อกี้ได้ยินมันเปิดเห็นไหมครับแล้วออกมา บันไดจะออกมาสะดวกมากนะครับก้าวขึ้น คือ สำหรับตัวล้อเนี่ย คือเวลาขับอะครับกล้องจะบอกว่ากล้องสามร้อยองศาสามร้อยหกสิบองศาช่วยได้เยอะมากนะครับเพราะว่า มันจะช่วยให้เราเนี่ย ระวังไม่ว่าล้อหน้าล้อหลังเนี่ยจะไปเบียดนะครับคือแบบ เราสามารถกดบนหน้าจอได้นะครับผมข้างหลังนะครับมันจะมีล้ออะไหล่นะครับยื่นออกมาเดี๋ยวผมค่อยไปเปิดข้างหลังให้ดูนะพอดีที่จอดมันเต็มนะครับ อันนี้มีเซ็นเซอร์บอกหมดนะครับว่าใกล้มากหรือเปล่านะครับผม ด้านในนะครับ ก็ด้านหลังจะมีม่านนะครับ สามารถบังสายตาได้อีกนะครับ ชอบมากนะครับ ในที่สุดฝาลำโพงสวยงามแล้วนะครับอันนี้ Infinity นะครับอันนี้เป็นตัว Ultra นะครับ ลายไม้ส่วนตัวว่างงๆหน่อยนะก็ดีดีแต่ ผมว่าดีได้มากกว่านี้อีก <laughs> นะครับก็นิดนึงแล้วก็ส่วนตัวก็จะชอบข้างในสีดำนะครับเขาบอกว่ารุ่น Ultra เลือกได้นะฮะระหว่างสีขาวกับสีดำผมชอบสี ดำมากกว่านะครับ แล้วก็เวลาเปิดนะครับ นี่ มันจะมีสองวิธีนะครับ ก็คืออย่างแรกก็คือ เปิดเพื่อพับเบาะลงไปนะฮะ ถอดหัวก่อนนิดนึงนะฮะ พอดีอันนี้ผมนั่งผมสูงร้อยแปดสิบนะ ผมเลยนั่งอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมกระเถิบเบาะดีกว่า เบาะเป็นไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้า แล้วตรงนี้มีที่ดันหลังด้วยครับ สามารถดันหลังแบบ ดันคือดันออกมาแล้วก็ขึ้นลงได้ดังนั้นเนี่ย มั่นใจได้เลยว่ามันเหมาะกับสรีระเราแน่นอนนะครับ นี่ด้านล่าง สวยงามนะครับ เพิ่งเห็นว่ามีกล่องเล็กๆอยู่ นี่ขนาดใช้มาสี่วันแล้วนะ คือมันก็ยังมีฟังก์ชันอะไรที่แบบว่าทำให้เราแบบรู้สึกแบบ เออ มันแบบดีอ่ะ มันเป็นรถที่แบบใช้งานได้จริงๆ คือ คือถ้าถามเนี่ย คือมันเป็นรถที่ เอาเป็นว่าถ้าไม่ติด มันไม่ มันคือรถน้ำมันไฮบริดนะ แต่คือถ้าเกิดว่ายังไม่ มันยังไม่มีรถไฟฟ้าแบบประเภทนี้อยู่อ่ะ ก็คือถ้าเกิดว่า มันตอบโจทย์ทุกอย่างอ่ะ คือ คือมันขับในเมืองได้ สบาย คือเป็นรถที่นั่งสบาย นั่งได้เยอะ แล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบจริงจัง คือมันใช้งานได้ทั้งในเมือง นอกเมือง ออฟโรด ได้ ผมว่าอันเนี้ยตอบโจทย์แบบภาพรวมได้ดีมากนะครับ นี่แบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แบบที่หนึ่งคือตรงนี้นะ เพื่อ เพื่อพับเก็บของนะครับ แบบที่สองนะครับ คือแบบนี้ เห็นป่ะ มันไหลไปด้านหน้า ก็คือสำหรับคนที่จะขึ้นไปนั่งด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ อันนี้ เออ ฟังก์ชันเนี้ยเจ๋งมาก คือปุ่มไฟฟ้าครับ มันจะอยู่คนละด้าน ผมอะปรับเบาะ ผมปรับเบาะแถวสามอะได้จากด้านคนขับ แล้วก็ถ้าเกิดผมเปิดประตูด้านหลังอะ เดี๋ยวสวิตช์มันจะอยู่ด้านนู้น มันจะไม่ได้มีสองด้านนะนี่นะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะ ก็คือเปิดเบาะสามแถวสามเป็นเบาะที่เป็นเบาะจริงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ ไม่ได้ไปเล่นเลยอะ นั่งเบาะสาม ไม่ค่อยไปนั่งนะครับ ข้างหลัง ก็อาจจะเนี่ย ก็ใส่ใจนะ มีแบบที่ใส่ของวางของให้นะครับ ของแถวสามนะครับ นิดหนึ่งเนาะ <laughs> ยังอุตส่าห์หน่อยนึงนะครับ ไอ้ตรงเห็นปะที่เป็นแบบพลาสติกนะครับ ไม่ได้ดูแย่นะ แต่ผมว่าบางอย่างออกแบบได้ดีกว่านี้อีก แต่งานแบบเรียบร้อยมาก ดี อ่ะ เก็บ พับ พับปุ๊บมันจะเห็นนะ มันจะมาข้างหน้าหน่อยนะครับ เสร็จปุ๊บด้านล่างครับ เลื่อนได้ แต่ข้างหลังนี้ เฮ้ย มีที่นะ นี่ มีที่หน่อยหนึ่ง โอเค ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเปิดออกมานะครับ สามารถเป็นที่วางนะครับ เจ้าตัว เอ่อ แก้วนะครับ มา เดี๋ยวขึ้นไปข้างหน้าบ้างดีกว่านะครับ แล้วก็พูดถึงหน้าแล้วเดี๋ยวค่อยๆไล่มาด้านหลังอีกรอบนะครับ ก้าวขึ้นนะครับ สเต็ปสบายมาก มีที่จับนะครับ ทำให้เราเนี่ยขึ้นมาบนรถได้สะดวกนะครับ อันนี้คือเสียงเก็บเจ้าตัวบันไดนะครับ เหยียบเบรกก่อนนะครับ อันนี้ปุ่มสตาร์ทมันซ่อนอยู่ตรงนี้นะ เล็กๆด้านในนะครับ สิ่งที่ชอบมากก็คือการออกแบบพวงมาลัยนะครับ ดูดีนะครับ ผมว่าดูดีแข็งแรงบึกบึน ดูมีความหรูหรานะครับ จอแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ เป็นจอแสดงผลตรงนี้นะครับ กับจอตรงกลางนะครับ จอตรงกลางนี่มี Apple CarPlay แบบไม่ต้องใช้สายด้วยนะครับ อันนี้คือเข้าอัตโนมัติเลยนะครับ นาฬิกาเป็นอนาล็อกนะครับ ตามภาษาที่ถ้ารถแนวแนวหรูๆเขาก็จะมีนาฬิกาอนาล็อกอยู่ตรงกลางนะครับ โหมดแอร์นะครับ ปรับอุณหภูมิต้องไปปรับในจอนะครับ ก็ต้องออกนิดนึงนะครับผม นี่ออกแล้วก็ไปปรับตรงนี้นะครับ คือออกจาก Apple CarPlay นั่นเองนะครับ ถ้ากลับ Apple CarPlay นะครับ ก็ผมชอบใช้หน้าจอนี้ของ Apple CarPlay นะครับ นี่ตึ๊กใหญ่ดี โอเค ตรงนี้ไฟสัมผัสนะครับ มี เอส โอ เอส มีตรงนี้ หลังคานะครับ มีม่านบังแดดนะครับ สามารถเปิดตัว Moon Roof ได้นะครับผม นี่เปิดแบบกระดกได้ หรือเปิดแบบเปิดไปเลย ก็ได้นะครับ โอเค ผมสามารถที่จะ control นะฮะ เบาะด้านข้างได้นะครับ นี่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ ตรงข้างหลังคุณแม่นั่งบอกชมแบบเฮ้ยเย็นสบายมาก เพราะว่ามีช่องแอร์อยู่ด้านข้างด้านบนด้วยนะครับ แล้วก็มีด้านหลังเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะครับ โอเค กระจก มีไฟสองข้างมีที่หนีบบัตรด้วยนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ส่องดีแน่นอนสดใสนะครับ หัวเกียร์สวยมาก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  แล้วก็ใช้งานสะดวกมากก็คือ เข้าดีก็ดันแบงกดกดมานะครับ มีปุ่มด้านข้างนะครับ กดแล้วก็ดันนะครับ แต่เวลาจอดไอ้ตรงนี้แหละ บางรุ่นมันไม่มีแบบกดง่ายๆอ่ะ คือกด P ปุ๊บจบนะครับ อันนี้ชอบมากนะครับ ขับเคลื่อนสะดวก ตรงนี้เป็นชาร์จแบบ wireless นะครับ ปิดได้นะครับ เป็นซอฟต์นะครับ มา อันนี้พัดลมนะครับ ทำให้นั่งระยะไกลๆแล้วเราเย็น ส่วนแรงลมสามารถปรับอันนี้นิดนึงนะครับ ต้องไปปรับในจอนะครับ ไม่สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ กล้อง นี่มันใกล้มากจนมองอะไรไม่เห็น กล้องรอบคันนะครับ เป๊ะมาก ชื่นชมมากของค่ายนี้ที่สุดนะครับ โอเค กดสามารถคือดังนั้นเนี่ยมันเข้าได้สะดวกบางทีไม่แน่ใจปุ๊บ ผมกดเลยนะครับ ผมกดเลยแล้วก็เลือกกล้องเลยว่าเฮ้ยยังไงดีใกล้ด้านไหนมุมไหน เนี่ยมุมไหนเป็นยังไงนะครับ สามารถเลือกดูได้นะครับ โอเค แล้วก็มีจอดอัตโนมัตินะครับ โชว์กับหลายรุ่นแล้ว <laughs> แล้วอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับสำหรับการจอดอัตโนมัติของเจ้าตัวแทงห้าร้อยนี่ แล้วก็อีกอย่างครับ ระบบขับเคลื่อนครับ มันเป็นสี่ล้อแบบจริงจังมาก เดี๋ยวนะ เอาก่อน นี่ normal mode sport mode eco mode snow mode mud mode sand mode ซี เอช นะครับ มีหมดจริงๆเนาะ เฮ้ย มันมีออฟโรดเดี๋ยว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 ให้ดูแป๊บนึงนะต้องต้องต้องเข้าหน้าจอของแทง เนี่ยมันมี water level ด้วยอ่ะ เออ คือแบบ อ่ะ เอา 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 แต่ก็ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับ ก็อาจจะ normal eco อะไรเงี้ยครับผม ผมก็จะแนะนำเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับ เพราะว่าก็มันประหยัดน้ำมันเนาะ <laughs> แต่ใช้รถคันขนาดนี้ไม่ต้องคิดเรื่องประหยัดน้ำมันมากนะครับ ก็เท่าที่ขับนะครับ ก็อยู่มีไปต่างจังหวัดบ้างนะครับ มีส่วนส่วนใหญ่ผมจะอยู่ในเมืองเยอะนะ ก็จะอยู่ เจ็ดแปด กิโลเมตรนะครับ ต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับผมแลกกับรถที่คันใหญ่นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าการเร่งนะครับ อัตราเร่งเรียกว่าได้ตามใจปรารถนา แต่ถ้าถามว่าโหว้าวหรือเปล่า คือผมเคยขับถึงขนาด คือต้องพูดอย่างนี้ มันพอเราขับรถเยอะๆอ่ะ ผม ผมแบบขับอะไรอ่ะ สามพัน เครื่อง สามพัน ขึ้นเป็นแบบไฮบริดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดังนั้นอันนั้นมันก็จะแรงกว่านะ แต่ต้องบอกว่าสามารถเร่งได้ทันใจ ขับได้แบบไม่มีอืดดีกว่า แต่ถามว่าโอ้โหสบาย พอเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย จะมาบอกโอ้โหรถมันเร่งได้เบาเบาหวิวมาก ก็ไม่ขนาดนั้น แต่ไม่ใช่ว่าอืด ไม่ ไม่ได้อืด เออ แต่เนี่ย เวลาบางทีรีวิวรถต้องแบบนั่งคิดอะว่าแบบ เฮ้ย เรากำลังอยู่ในรถอะไร ราคาเท่าไหร่ ประเภทไหนนะครับ ไม่ใช่แบบ โอ้โห จับมั่วข้ามไปข้ามมาเอาแบบ สิบ ล้านมาเทียบกับ สอง ล้าน วันนี้มันคันละ สอง ล้านเนาะ ก็ไม่ใช่นะครับผม นี่มีจะบอกว่ามี มีตัวล็อกเนี่ย เรียกล็อกเพลาวะ คือแบบขับจริงจังแล้วนี้มี tank turn เขาบอกอย่าลองบนถนนธรรมดาเดี๋ยวพัง ให้ลองบนแบบพวกทรายอะไรเงี้ยครับ แบบเป็นเลี้ยวมุมแคบอะครับ มันจะล็อก ล็อก ล็อกล้อ แล้วก็บิดตัวรถนะครับ อันนี้ใครมีความรู้ คอมเมนต์ได้นะครับ ต้องบอกว่าชีวิตผมกับรถขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ ผมเคยขับสี่ล้อ แต่ผมไม่ได้ขับลุย ลุยน้ำ ลุยป่านะครับ เออ แต่อันเนี้ยคือ เป็นคันแรกแล้ว เอาจริงๆแบบ เออ มันน่าสนใจมากอ่ะ อืม ครับ เดี๋ยวยังไง โอ้ อันนี้ อ่ะ ยังพูดได้ว่า เพราะว่า คือจริงๆอ่ะ ผม มันพอดีมันมืด ผมเลย <laughs> ยังไม่อยากพูดเยอะ เอ่อ ตรงเนี้ยครับ เวลาเดินทางไกลดีมาก ไม่แย่งกัน ไม่แย่ง ไม่แย่งไอ้ตัว ตัวพนักพิง เอ๊ะ พนักวางแขน ไม่ต้องแย่งกัน สบายมาก มีปัญหาเยอะมาก เวลานั่งรถแบบเล็กกว่านี้ มันจะแบบแย่ง แย่งพนักแขนกัน แล้วก็ที่เก๋มาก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  อันนี้เป็นถาดใช่ไหม ผมเอาแก้วออกก่อนนะ ตรงนี้ครับ มันเหมือนแบบเป็นช่องแช่เย็นน่ะ มันสามารถเปิดครับ เปิดให้ลมอ่ะ แอร์เย็นเข้ามาได้ แม่ผมเอาพวงมาลัยกับ อะไรวะ พวงมาลัยกับผลไม้มาแช่ในนี้ happy มาก เอ้ย เป็น option ที่แบบ อ๋อเหรอ เออ แล้วอีกอันอีกอันที่ผมชอบ คือปกติอะ ตรงเนี้ยครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยช่องเก็บของตรงเนี้ย มันจะทะลุไปข้างหนึ่ง ด้านนี้เขาไม่มีนะ คือมันรู้สึกส่วนตัวดีอะ ไม่มีใครมายุ่ง ไม่มีใครชอบมาหยิบของ เออ ไม่รู้ มันเป็นความรู้สึกที่ อันนี้ชื่นชมนะครับ เอ้ย ดีอะ แล้วก็ตรงข้างล่างนะครับ เป็น ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี C นะครับ สามารถเสียบชาร์จมือถือได้นะครับ ซึ่งผมใช้อยู่ โอเค อืม เดี๋ยวไปดู section ต่อๆไป ครับผม แตรนนะฮะ ออกจากความมืดนะครับ มาสว่างบ้างนะครับ มาซื้อเบเกอรี่ครับผม นี่ มาดูด้านในใหม่นะครับผม ว่าเป็นยังไงนะฮะ ลายบอร์ดชอบมากนะครับ ไม่ตินะ สังเกตนะ ปกติผมจะนั่งติแบบพวก พวกลายเส้นแต่จริงๆอ่ะ โอเค มันก็เล็กไปเหมือนเดิมแหละ เพียงแต่ว่ามันไม่รู้ว่าลงตัว อันนี้ดูลงตัวยังบอกไม่ถูกนะครับ นี่ นี่ อันเนี้ย พลาสติกส่วนเนี้ย ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ มันเหมือนจะเป็นทำเป็นลาย dry carbon แต่มัน มันดูไม่ค่อยมีราคานะครับ แต่ก็เราแก้ปัญหาได้โดย <laughs> ปิดมันนะครับ โอเค มาดูด้านในที่บอกเมื่อกี้ นี่ มันเปิดปิดได้ ตรงเนี้ยมีช่องลมอยู่ แล้วตรงเนี้ยมันก็จะเหมือนเป็นแบบที่แช่นะครับ เก๋ฟังก์ชันนี้ เก๋มาก มาก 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 ถึงจะมีที่ชาร์จแบบไร้สายนะครับ แต่ผมก็ยังต้องชอบใช้สายนะ บางทีแบบเราหยิบขึ้นมานะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นอย่างไร เออ ปุ่มดับเครื่อง นี่ มันมีความเป็นแบบคริสตัลหน่อยๆ ผมว่าก็แปลกๆนิดนึงนะ อันเนี้ย ไม่ อันนี้ไม่ถูกใจเท่าไหร่ <laughs> โอเค ไปดูข้างนอก แน่นอน พอเราเปิดนะครับ มันก็จะมีบันไดมารับเราเลย นี่ พื้นที่การออกแบบนะครับ ใช้ได้อย่างคุ้มค่านะครับ ไม่มีเหลี่ยมมุมอะไรเยอะมากนะครับ ตัดตรงๆนะครับ แล้วก็ใส่ดีเทลไปนิดหน่อยนะครับผม ด้านท้ายนะครับ มีที่ใส่ของนะครับ มีที่จับนะครับ ไม่ไฟฟ้านะครับ อันนี้เก็บนะครับ เดี๋ยว ยังไม่ชินสักที โอเค แล้วก็ยังพับต่อไปได้ข้างหน้านะครับ มีปลั๊กครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ จริงๆตรงนี้มีแผ่นปิดนะ แต่เขาไม่ได้ โอ๊ะ มาปะ นี่แน่เลย นี่นะครับ เป็นแบบเจ้าตัว เจ้าตัวที่แบบปิด ปิดอะไรอะ ปิดด้านท้ายนะครับผม ก็จะช่วยให้แบบเวลาเราไปไหนก็ไม่ต้องเสี่ยงนะครับ กับขโมยขโจรนะฮะ แอบบอกว่าแบบไปไหนเป็นรถล่อตามากอะ คือ คือคนมาดูรถเยอะมากครับ อาจจะเพราะว่าคนยังไม่เคยเห็นมั้งว่ามัน มันมีรุ่นนี้อยู่นะครับ มีคนมาถามก็มีนะครับ ว่าแบบเออรถอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จะบอกว่ามีคนมาดูรถเยอะจริงๆ คือแบบพอเราจอดเราก็เห็นนะ มันก็มีมาถ่ายรูปบ้างอะไรเงี้ยนะครับ นี่ล็อกไปแล้ว โอเคนะครับ โดยคร่าวๆนะครับ ถ้าถามผมนะ เฮ้ย นี่จริงจังนะ มันเป็นรถแบบคันหนึ่งที่ผม เรียกว่าอยากได้เลย เพราะว่า โอเค คุณจ่ายไป สองล้านสอง นะ มันคือรถที่แบบครบแบบกลมๆอ่ะ เอาต้องตัดอย่างนี้ก่อนนะ ต้องตัดว่าเอารถไฟฟ้าออกไป เพราะว่าอย่างที่เรารู้ยังไม่มีรถไฟฟ้าที่ลักษณะเป็นอย่างนี้อยู่ แล้วก็ด้วยถ้าเราต้องเดินทางลุยจริงๆนะครับ การยังใช้น้ำมันอยู่ ณ หลายๆปีต่อจากนี้ น่าจะยังเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่นะครับ เรียกว่าถ้าอยากหารถตอบโจทย์หรูด้วย ลุยด้วยนะครับ ในราคาที่โอเคนะครับ เพราะว่า สองล้านสอง เนี่ย ถ้าเล่นไป เกิด <tsk> มันพูดยากเนาะ เกิดแบบเราแบบไปตั้งแบบกว้างมากอย่างเงี้ย มันก็ไปเจอรถไฟฟ้าไปเจอ โอ้โฮ อะไรเต็มไปหมดเลย มันต้อง ต้องถามใจนะครับ ผมบอก มันเป็นรถที่เฉพาะเหมือนกัน จะบอกว่ามันกว้างก็กว้าง มันหมายถึงว่ากว้าง หมายถึงว่าแบบมันอเนกประสงค์มากอะ ผมว่ามันจบอะ เออ นะครับ ก็ลองดูครับผม เป็นอีกคันที่ผมว่า คือ คือ คือผมสนใจมากอะ สนใจจนแบบ แบบ แบบ แบบขอขอบคุณทาง GWM มากเลย เขาบอก ฮะ จริงเหรอ อยากลองแบบ Tank ห้าร้อยเหรอ เขาบอกเนี่ย Tank สามร้อย น่าสนใจกว่านะ แต่ผมบอก เฮ้ย ไม่ใช่ Tank ห้าร้อย เนี่ยแหละสุดนะครับ โอเค ยังไงตอนนี้รถที่เป็นรถ Test Drive นะครับ ก็เห็นมีเข้าตามศูนย์แล้วนะครับผม ยังไงลองไปแวะชมนะครับ ทดลองนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ผมว่าน่าสนใจมากในท้องตลาดครับ สวัสดีครับ นี่ เล็กๆน้อยๆ เห็นเปล่า เบาะอะ มันถอยออกมาด้วยอะ แบบเหมือนกับแบบเป็น เวลคัม เหมือนกันนะครับ ด้านนี้คือไม่ได้ใส่ใจเฉพาะด้านคนขับนะครับ ใส่ใจด้านคนนั่งด้วยนะฮะ คือแบบเอาใจทุกคนจริงๆอะ รถคันนี้ บาย ไปแล้วครับ